Yeah Yo yo ไม่มีจำกัด yo
ยินดีต้อนรับมีที่ให้พักวางเรื่องนักหัวลงก่อน
จัดให้เราเคลียร์ได้ทุกใจเรื่องไหนช่วยได้
จะมาจะมาหรือมือที่สามตามดีหมดบอกมาเลย
ไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องใครฝากใจฉันไว้รับรองปลอดภัย
ไว้ใจได้เลยอาจฟังดูเกินเบอร์บอกได้เลยว่าไม่เกินจริงไม่จำกัดไม่จำกัดเรื่องอะไรก็รับหมด
สักกระเบือไปจนถึงเรือรบ
twenty-four seven just let me know
ไลฟ์แรกของน้องลินจี้ลินจี้ลินจี้เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันยงขนาดไหนอะ
เราสองคนรู้สึกว่าลินจีไม่ได้เต็มใจแล้วก็เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์กับโปรเจกต์นี้อะพี่
นี่ว่าจะมาขอต่อแผนขั้นที่สองเลย
วันเนี้ยลินจีพาแม่มาเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะเราอยู่กันที่ร้านต้มเล้งเล้งเล้ง
ของแม่ลำไยกับลินจีอะมันดีเกินต้านเลยนะเว้ยเรตติ้งมันพุ่งกระฉูดเลยอะ
เสร็จงานนี้เราไปงานนู้นกันต่อกูว่าเดี๋ยวพวกเราอะต้องมาลุยจ็อบบ้านเยายแรมกันละ
คือเขาอยากจะให้เราจัดงานพิธีลงขอนแบบปลอมๆนะคะให้คุณเยแลมเขาได้ดู
กรีซกับมะไฟเนี่ยน่าจะเหมาะกับงานนี้นะ
งานนี้เนี่ยกรีซกับมะไฟจะทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ค่ะ
เล่นบทผีสิงครั้งแรกอะใจเต้นนะขอทำใจก่อนนะ
คีบคามมาไฟ ยังไงยังไงเราต้องเล่นบทถูกผีไอฉิงสิงให้ได้แบบเนียนที่สุด โอไฮโอวิปริตริสมีเสน่ห์ slay เจ๋งโคตร GOAT สุดยอด brainrot สมองเน่าเพราะเล่นเน็ตแกเท่จริงๆ cringe จะกระดือย ท่องไว้ท่องไว้อาขยานสับเจนซี Hello ไม่พ่อ ไม่แม่ ไม่ยาย พวกยังเป็นไงกันบ้าง
แล้วชิง ชิงใช่ไหมลูก
Of course ถามได้ Daddy นี่ชิงเอง Oh my dear mom you สวยขึ้นแบบปังเวอร์แบบ no filter เลยนะแม่ขา ไอชิง ไปหาคุณยายสิ
โอ้ แม่ยายแม่ยายจ๋า ยาย I miss you so much ยายจ๋า ชิงตื่นเต้น My angel
นี่มันไอ้ฉิงหรือไอ้ฉิงวะ หมาจะสาวเลย
ขอให้งานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเถินเจ้าพระคุณ
ไงพวกเรา พร้อมไหม
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยค่ะ
เอาหน้า ไม่ต้องเป็นห่วง พี่เนี่ยเตรียมกับคุณลุงหนานวิชัยไว้แล้ว เรื่องพิธีการลงขอน แล้วลุงเขาเนี่ยจะมาช่วยไกด์ให้ ไม่ต้องห่วง
ทำไมท่าทางมะไฟมันดูแปลกๆไปวะ เหมือนเหมือนหมาเลย
น้องลูก้า น้องลูก้ามาหาแม่มา ไปหาคุณยายสิลูก
โอ้ยายจ๋า ยายจ๋าคุยกับชิงสิ ยายจ๋า
โอ้ยพวกคุณ พอได้แล้ว
เล่นเฟซขนาดเนี้ย คุณแม่จะไปฟื้นได้ยังไงมองจากปากซอยก็รู้เลยว่าปลอม
ยายจ๋า ชิงโฟเลียว โนแคปคิดถึงยายจ๋ากอดกอดนาว
ไอ้เชงลงมานี่ มาดูซิใครมาหาแน่
คิดถึงยายโคตรจะ อยากจะไว้เช็คยาด่วนๆจะกอดจะกอดยายนาว
มะนงมะนาวอะไรกันล่ะลูก มากอดกอดคิดถึง คุณแม่ คุณแม่ฟื้นแล้ว ไอ้จริงเอ้ย เรายังไม่ทันได้กอดกันเลย เองก็มาตายกับลูก้าซะละ ยายเสียใจเหลือเกินลูก
โอ้โอนะยาย เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นเรื่อง basic ถ้ายายคิดถึงชิงเนี่ย ยายก็รีบตายไปสิ
มึงเองเนี่ยกูยังไม่ตายโว้ย
งั้นก็ living ให้ happy นะ อย่า worry เดี๋ยวชิงจะจูงน้องลูก้าไปเกิด เอแซป นะ
พี่ภู พี่เร คุณแม่
ที่ผมสั่งให้คุณไปหาข้อมูลเรื่องยูนิคอร์นในเมืองไทยอะ ไปถึงไหนล่ะ
ไข่ผำทำทั้งคืนเลยนะคะ อาจจะเกริ่นยาวนิดนึง มีทั้งไทยเทียบกับประเทศอื่นด้วยค่ะ
ได้สิ
ยูนิคอร์นมีเค้าโครงมาจากอีลาสโมเทเลียมแรดดึกดำบรรพ์เมื่อ สองจุดหก ล้านปีก่อน ยูนิคอร์นในอเมริกาที่ดังมาก คือการ์ตูนเรื่อง My Little Pony ในปี สองพันสิบ ค่ะ ยูนิคอร์นที่ญี่ปุ่นคือมังงะเรื่องยูนิโกทำเป็นอนิเมะถึงสองภาคเลยนะคะ และทีนี้ก็ยูนิคอร์นในประเทศไทย ไทยเรามีกิเลนค่ะ เป็นสัตว์หิมพานต์ผสมม้า มังกร กวาง แล้วก็ปลา แต่บางตำนานก็เล่าว่ามีเขาเดียวค่ะ ก็เลยคล้ายกับยูนิคอร์น
ควายชัดชัด
อืม ไม่ใช่ควายนะคะ ควายอ่ะมีสองเขา แต่ยูนิคอร์นอ่ะมีเขาเดียวแบบนี้ค่ะ
ไม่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  มึงอ่ะ โทษที คุณอ่ะ ควาย ยูนิคอร์นที่ผมสั่งให้คุณไปหาคือบริษัทสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าเกินกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ครับไม่ใช่ เนี่ย ที่คุณกำลังให้ผมดูอยู่เนี่ยคืออะไร
ขอโทษค่ะ
คุณรู้อะไรไหม ว่าการที่คุณ ได้มาเป็นลูกน้องที่มีเจ้านายที่ ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง ใครๆก็อยากร่วมงานด้วยอย่างผมเนี่ย
ขอโทษค่ะ
หยุดคำว่าขอโทษ แล้วฟังผมอย่างเดียวผมจะบอกอะไรให้คุณนะ ว่าใครๆเขาก็ล้วนอิจฉาคุณแล้วทำไมคุณคุณถึงได้ใช้ ใช้อะไรคิดสตีนเหรอ ไป ไปหามาใหม่ ไปหามาใหม่ไปหามาใหม่ทั้งหมดเลยไปไป ใช่พูด กูคงไม่ต้องมาเจออะไรควายแบบนี้
ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง น่าทำงานด้วย
แค่ในกะลาของมันคนเดียวอะสิ
ในกะลาของอีบอสมาเฟียนั่นอีกตัว
มันทำอะไรก็ดีน่ารักในสายตาสั้นๆเอียงๆของอีบอส
ก็ตอนที่ Plu ลาออกอะสองคนนั้นก็เอออไปเองอะว่า Plu มันประสาทคิดไปเองว่าโดนลวนลาม
คือฉันไม่รู้ว่าคนเราเนี่ยมันต้องโง่หูหนวกตาบอดขนาดไหนมันถึงหลงเชื่อคนอย่างอีกาดได้เนี่ยเว้ย
บอสมาเฟียแม่งไม่รู้เลยไงว่าคนข้างหลังเขาด่าจนปากเปียกปากแฉะแล้วอะ
แล้วคิดแต่อะไรยากๆอะแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องจัดการยังไง แล้วก็ดันไปกดดันให้ลูกน้องอะทำให้ดี
ถ้าได้คนอย่างไอ้ Plu มันก็ดี
จริงแต่อย่าไปสงสารไอ้ Plu เลยสงสารตัวเองเถอะยังอยู่ตรงเนี้ย
เออสู้ชีวิตทุกวันของกูเนี่ย
ถือว่าเป็นการฉลองโปรเจกต์ยายแลมที่จบไป พี่ว่ามันดีเกินคาดด้วยนะ แต่ตอนนี้เนี่ย เราจะต้องเดินหน้าต่อต้องช่วยกันคิดหาวิธีทางที่จะหาเงินรวมถึงโปรเจกต์อะไรใหม่ๆด้วย